สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้จะมีแนวทางในการกระทบสูตรมาฝาก อันนี้จะเป็นกระทบสูตร 3 ตัวบนก่อน โดยเราจะใช้ 3 สูตรร่วมกันนะคะ จะมี 3 เส้นนะ เส้นสีแดง เส้นสีม่วง แล้วก็เส้นสีบานเย็น ทีนี้เนี่ยแนวทางในการวิเคราะห์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชูรับฟังกัน 1 สิงหาปีพุทธศักราช 2567 แต่ว่า ดิฉันต้องขอบอกก่อนว่าดิฉันจะย้อนสถิติกลับไปนะคะ เพียงแค่ เท่าหน้าแผ่นชีตนี้คือ 1 งวด ก่อนเท่านั้น เพราะว่าสูตรนี้ความจริงแล้วเนี่ยเขาสามารถย้อนสถิติกลับไปในหลายๆงวดได้ แต่ดิฉันจะยกตัวอย่างวิธีการคำนวณในการเปรียบเทียบทั้ง 3 สูตรเนี่ยเพียงแค่งวดที่แล้วเพื่อให้รับชมว่าเขานำมาเปรียบเทียบกันอย่างไร แล้วทีนี้พอใครมารับชมรับฟังเพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปกระทบเปรียบเทียบย้อนหลังเอาเองได้ทีนี้เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์เส้นแรกสีแดงด้านบนเนี่ยนะ ที่เป็นหลัก 10 บนบวกกับตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตรงนี้นะ 3นะคะบวกกับ9นะคะได้ 12 12 เราใส่ 2 2บวก1ได้ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก1ได้ 6 6บวก1ได้ 7 7บวก3ก็ได้ 10 ใส่ 0 และ 0บวก1ได้ 1นะ งวดที่แล้วนี่เขาจะเบิ้ลหน้า ดังนั้นสมการมันจะมีแค่ 2 ตัว แต่ถ้างวดก่อนหน้านี้ มันก็จะมีมาแบบว่าสมการ3ตัว อันนี้พอจะเข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ สูตรที่ 2 เส้นสีม่วงนะ หลักร้อยบวกกับหลัก10ล่างตรงนี้นะคะ5บวก8นะ5บวก8จะได้เท่าไหร่ เป็น 13 13 เราใส่ 3 เดินหน้าไป 4 5 6 6บวก2ได้ 8 8บวก1ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 อ้าว พักไว้สูตรสมการที่ 2 ส่วนสูตรที่3นะคะ ดูเส้นสีบานเย็นนะคะ หลัก10บน2ครั้งเนี่ยนะ หลัก10บน2ครั้ง บังเอิญเขาเป็นเลข0นะ 3สูตรนี้ไม่มีตัวบวกคงที่จะเป็น 0 1 2 3 3บวก2ได้ 5 5บวก1ได้ 6 6บวก1ได้ 7ทีนี้ก่อนอื่นเรามาเปรียบเทียบดูว่าภายใน3สูตรเนี้ยจะมีตัวไหนที่เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร เลข2นะคะ มีอยู่2สูตรเห็นไหม เลข 2 จะมีอยู่ 2 สูตรนะคะ เลข 3 นะคะ 1 2 3 มีอยู่ 3 สูตรนะคะ เลข 5 มีอยู่ 1 2 3 สูตร นะคะ เลข 6 นะคะ เลข 5 นะคะ เลข 6 ก็มีอยู่ 3 สูตรนะ เลข 7 มีอยู่ 2 สูตรนะคะ เลข 0 มีอยู่ 3 สูตรนะคะ เลข 1 มีอยู่ 2 สูตร ดังนั้นเราจะเห็นว่ากรอบดังด้านบนเนี้ย นะ กรอบนี้ นะ เราจะเห็นได้ว่า ตัวเปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะ 3560 ที่ซ้ำกัน ถ้าเราเอาไปจับบางทีมันจะอาจจะเป็น 356 350 360 อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นหลายคู่ใช่ไหม แต่คุณต้องเผื่อกันเบิ้ลกันหามอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ทีนี้เราจะมาดูแค่ว่าสมการที่มันชนกันเนี่ยมาหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นเพียงแค่การเปรียบเทียบ ไม่ได้บอกว่าอนาคตจะต้องมานะ เพราะว่าอะไร เหมือนที่ดิฉันบอก คนเราสามารถ รู้ปัจจุบันได้ อดีตถึงอดีตเราก็รู้ว่ามันผ่านมาอย่างไร นะ เมื่อเรารู้ข้อผิดพลาดในอดีตเราก็จะรู้ว่า เราควรที่จะทำอย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนี้นะ สมมติในอดีต แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้านะ มันจะเป็นไปตามความคิดแนวคิดของเราที่ทำหรือไม่ อันนี้ต้องเข้าใจนะคะ เรามาเปรียบเทียบกับสภาวะของความเป็นจริง ออก 336 และ 21 ออก 336 และ 21 3 กับ 6 นะคะ ก็มาที่ 336 นะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ของงวดถัดไปนะคะ ของงวดต่อไป เพื่อนๆนะคะ ทุกคนก็ดูที่เส้นของทางด้านบน หลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนี้นะคะ 6บวก1 6บวก1ได้7 เดินหน้าไป 8 8บวก2ได้10 ใส่0 เดินหน้าไป 1 2 2บวก3ได้5 5บวก1ได้6อ่ะ เราพักไว้ทีนี้เรามาดูสูตรที่2ที่เส้นสีม่วง หลักร้อยบวกหลัก10ล่าง3บวก2นะ3บวก2ก็ได้5เดินหน้าไป 6 7 8 8บวก2ได้10ใส่0เดินหน้าไป1และ2ดิฉันก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนจะเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร สามารถนำ3สูตรนี้ไปใช้ เพื่อให้แยกสูตรคำนวณได้ คือถ้าคุณไม่อยากจะเอามาเปรียบเทียบอย่างนี้ฉันชอบสูตรที่1ฉัน ชอบสูตรที่2ฉันชอบสูตรที่3คุณก็สามารถเลือกได้ นะจดได้นะคะ1สิงหาคม67ทีนี้เรามาดูสูตรที่3กันก็จะเป็นหลัก10บนเนี่ย2ครั้งเห็นปะ3บวก3ได้6นะคะ เดินหน้าไป7และ8และ9 9บวก2เป็น11ใส่1เดินหน้าไป2และ3ทีนี้ ดิฉันก็จะมาดูว่านะตัวไหนเหมือนหรือต่างกันอย่างไรอันนี้ก็มาดูนะคะ7นะคะมีอยู่3นะคะ8นะคะ9มีอยู่1 0มีอยู่2 1มีอยู่3 2มีอยู่3 6ก็มีอยู่3มีตัวแปรที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะซึ่งดิฉันก็ไม่รู้นะคะ ว่าตัวแปรไหนจะมาจะเดินหรือไม่เดินอย่างไรอย่าง5นี่เขามี2อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ กระบวนการของสูตรเราเนี่ย เราจะจับกันยังไง นะ อีฉันก็ไม่รู้ได้ อีฉันก็ไม่รู้ได้อะไรจะมาหรือไม่ท่านผู้ชมผู้ฟัง นะคะ7 8 1 7 8 2 7 8 6 7 1 2 7 1 6 7 2 6 8 1 2 8 1 6 8 2 6 1 2 6โอ้ยอย่างไม่เยอะกระนอกกระเดือจะอีปลำปเหลือหน่าเจ้า ก็ไม่รู้ได้นะคะทีนี้คุณต้องไปดูด้วยนะ ว่าสมการตัวไหนเนี่ย สมการตัวไหนเด่น สมการตัวไหนรองอย่างไร คุณก็เอามาผนวกกันได้นะแต่อันนี้เนี่ยดิฉันจับตามสูตรก่อนนะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่าดิฉันจะจับวิวิสมาราอะไรยังไงให้คุณ นะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนเด่นตัวไหนรองตัวไหนรักตัวไหนชอบ ตัวนั้นดีตัวนี้ใช่นะคะ ตัวนั้นหรือไม่อย่างไรแน่หนอ อันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะคะ นะเอาวันนี้จะพูดจาม่วนๆหวานๆนะคะ เราก็มาเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟัง ใครรักใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ มาบ้างเป็นวางเวลา อันนี้จะมา โค้งสุดท้ายละนะ โค้งสุดท้ายละ แต่ความจริงแล้วเส้นข้างล่างนี่มันก็น่าจะจับ แต่ดิฉันไม่ได้ ลืมดูว่าตัวไหน เราต้องไปดูสูตรของเราอะย้อนดูสูตรของเราอะ ว่าสูตรไหน เด่นอย่างไรนะคะ ดิฉันไม่สามารถจับให้คุณได้เพราะว่าคุณก็คือตัวเอง นะคะ you are นะคะไม่ใช่มานี่ <laughs> แต่ความจริงอ่ะ อันนี้คุณก็จับเอาเองนะ 3 4 5 เนี่ย นะ ก็คือกระบวนการของมันทั้งหมดอยู่ภายใน ถ้า สูตรตรงนี้แต่ดิฉันจับให้แต่ข้างบนนะแต่คุณก็ จับให้มัน cover ภายในกรอบนี้แล้วก็คัดเลือกเอาตามใจประสงค์ก็แล้วกันนะอันนี้มาเพื่อแนวทางในการวิเคราะห์ย้ำสมการในการจดสูตรอีกครั้งนะ สูตรแรกนะคะ หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะเท่ากับ x บวก1บวก2บวก1บวก1บวก3บวก1สูตรที่2ดูเส้นสีม่วงค่ะหลักร้อยบนบวกกับหลักหน่วยล่างนะเท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1สูตรที่3ดูเส้นสีบานเย็นคือหลัก10บน2ครั้งเท่ากับ x บวก1บวก1บวก2บวก1เท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1อันนี้ก็คือแนวทางในการวิเคราะห์ การที่มันอัดแบบนี้มันจะไม่เห็นมือแล้วมันจะไม่เห็นเวลาเราชี้ แต่ทีนี้ดิฉันยังไม่ได้ศึกษาว่าเวลาเขา มันไม่มีตัวนี้มันไม่มีโปรแกรม แคปหน้า อัดหน้าจอที่แบบว่าเวลาเราขีดเส้นอย่างเงี้ย ชี้ตรงไหนอย่างเงี้ยมันจะมีเหมือนลักษณะ เมาส์นะคะเมาส์ในการชี้ในการอัดนะสมมุติดิฉันทำอย่างนี้นะ อย่างนี้ เห็นไหม ดิฉันต้องทำอย่างนี้นะคะ สูตรที่1อย่างเงี้ย นะ6เนี่ย แต่ว่ามันจะขยายอะสิ อันนี้เป็นแว่นขยายนะ ก็ขยายตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะเนี่ยแถวนี้นะคะเนี่ยแถวนี้นะคะเนี่ยนะคะก็จะเป็นแถวนี้อย่างนี้นะ Capture ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังไว้พบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ